กระดูกเราคือ ขาวดี
เนี่ยดีแล้ว
โอ้ยสุดยอดค่ะก็เคยเห็นได้เลย
อืม
สะอาดสะอ้านค่ะแกเอ้ย
อืม
สวยเลย
อืมอืมใช่เลย
สีชมพูด้วยบางส่วน
อืม
โอ้โหงามคักเนาะ
นี่สีชมพูนำ
พ่อพ่อ
เอาไว้ให้ผู้อื่นนะเด้อน้ำมันเลยทางน้ำได้ค่ะ คนละน้อยคนละน้อยเด้อน้ำน่ะ
แม็กแม็กเอ้ย
เออแม่นเบิร์ดพอละพอแล้วลุงภาพ
ที่เป็นสี
เอามาพาไปล้าง
เอาเอาเอา
ทำไมเป็นสีชมพู
มาให้ผู้อื่นน่ะลุงภาพนั่น
เอามา
ไปดูย่าเป็นสีชมพู
สั้นสั้นสีโค้ง
พอละ
คนสวยมันก็สวยไปทุกส่วนเนาะ
อืม
คุณยายคนสวย
เออเอาแม่พ่อ
เอาสุดท้ายก็เอาให้เบิดเลยนะ
สั่งเขาไปทางล้างเอามองน้ำหอมล้างเลย
อืมจะเอาน้ำหอมล้างอีกอันนี้อ่า อันนั้นส่วนไหนโหกะโหลกมันบอกสีชมพูนั่น
จับเนี่ย
ใช่ไปเลยกินเลย
ล้างมือ
แม่ ให้ให้รับมันแม่
รับมัน
เอาไว้ล้างมือมันแม่
ล้างมือนี่เด้อขวดแก้วขวดอย่างไรเด้อ นะมีแต่เศษอันนี้เนี่ย ไม่ปลอดภัยนะแต่พูดจะพูดความจริงเนี่ย มีแต่ขวดแก้วใหญ่ ว่ามันสงครามเวียดนามหากระจบ
มันมาบอกเขาแล้วที่โมงแรกเรา บอกเพื่อนน้องเรา คือแบบว่าเนาะ
นี่ร้องอันนี้มันก็
โมง เขาก็พอดีแล้ว เพื่อเก็บกระดูกเชือกโคตรโลแล้วมันก็ พอดีพอดีเดี๋ยวที่โมง
สามโมงครึ่งเลย
แล้วเราบอกมาล้างแล้วเราบอก
นั่งท่านแล้ว
ล้างน้ำหอมโอ๊ะอยู่
เออ
ล้างน้ำชาอะไรก็ล้างน้ำหอม
พอดีแล้วก็ที่โมงฮะ
ใช้โคโลนะเฮ้ย
อันนี้โคโลตั้งอยู่นี่ เอากระดาษตรงที่โมปูหันจะปูเสื้อ นั่นปู
จะหมดกระแมงไปนี่แหละ
เสร็จแล้วบ่ ล้างแล้วมันสิเด็ดน้ำเด้อ เปื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแล้วห่อกระดาษ
มีเฮาทาผ้าไว้ เอาไว้ใช้รถเราแท็กเตอร์รถไถไป เอาแล้วเอาไว้ เขียนชื่อเขียนชื่อ
มีใจที่
บ่แห้งเด้
ใช่เลยเหรอ
ป้าแล้วมันอันนั้นสะก้อนเฉลดน้ำ
เบิ่งบอลเบิ่งยึดก่อนแล้ว
เฮ็ดคู่มาก่อน
ยึดก่อน
เบิดก่อนดิ
รถช้าง
คุณมาเอาอยู่ไปแล้วจะสู้
มาฮอดก่อน
เบิดฮอตเทนสองชุดหมดแหละ
เจ้ามันสิว่ามาง่ายบ่หันจักย่ำใดดอกเจ้าท่านเพิ่งพระราชทานเพิ่งท่านมา
อยู่ใส่ ก็
ฮะ
อยู่ไหน
วันครบ เขามาเอารถตู้มาชื่อไป
วัดที่นี่บอกวัด หลวง
วัดหลวงนี่ละ
วัดหลวงนี่หมดเลย
เก็บไว้ฮือ
ขึ้นว่า
เพิ่นว่านี่น่ะน้อยได้สู้บ่เอา ดูง่ายเลยพลาย
ผู้อันว่าพออ่อนบ่
พอลงก้อนพร้อมเดี๋ยวห้องมันนั่นนะฮะ
มันจะให้
นางเบิ่ง บ่ได้มีอันดำๆ
บ่
อันนั้นเขาแจกเข้าแล้ว
เราอยู่นี่อยู่ใน วัดหลวงนี้ มันอยู่ไกล
ที่มีดอน
ขาวๆมันก็มีเบิดเลยเนาะ
มีแนวอยู่
หลายๆที่มัน
ตายพร้อมกันเลย
โอ้ย
ทีเราลุงภูไม่เอามา
ไปก็จะตายที่ก็ตาย
ลุงโพตายกรุงเทพเขาไม่เอามาใช่ไหมเขาเอามานั้นยุ่งอี
ตื่นสู่ธรรมศาสตร์
ลุงโพตาย บ่ายเมื่ออัน ที่เฮาจะเอาย่ายม่อนมาวัดนั่นได้
นั่นนั่นเฮาตำราอีกแล้ว
มือเดียวกัน
บ้านใดก็ซ้อนสามซ้อนสี่อันนี้ก็ซ้อนอีหลีเนี่ย
ย่ายม่อน
ถ้ามันนำตลาดเนาะอยู่ใกล้กันเนาะ
บ่าย
ผู้นี้ผู้นี้มาพี่
ใช่ล่ะ
เมื่อกินข้าว
หมู่กันนี่บ่
เล่นน้ำก่อน
กระดาษหนังสือพิมพ์เอามานำอยู่บ่
มี
มีอยู่กระดาษ
อยู่นะอยู่ปิดน่ะปิดบ่ได้เอามาบ่ อะไร เออเอามาปิดน่ะ
เสียน้ำจุก้อน
เอาปูหั่นปูหั่นปูลงปูดอนใดก็ปู ปูอันกระดาษน่ะ ปูลง แม่เอา เออแม่เอากว้างๆ
ตั้งบ้านนี้ฮั่นน่ะ
เอาอันนั้นมาตั้งบัดนี่กระดูก
นั่น
แล้วมันชัก เออเอาแบลงหั่นบัดนี่ เออเอาแบลง
ตั้งไว้รอด
แบลงตั้งลง เปิดอ้อ เพื่อมันจะเด็ดน้ำก่อน เอาอันนั้นมาเค
ขันบ่ออกอันนั้น
การโกยมาบัดนี้ การโกยพูดโลมา
มา
อันน่ะ
ที่เฮ็ดน้ำมันใช่คนหลวงแล้ว
ที่มันจะเด็ดน้ำถึงก่อนให้สุราษฎร์อันที่มันจะจับเข้าไป คนท่านมาง่ายดอก
ลูกขีบเบิ่งลูกขีบก็ได้เล่า ขีบเอาแทงเอาขา
ตัวมันงาม
เอาตัวมันนั่นเออ
ลมพัดดีแล้ว
ตัวลมพัดเธอมันมั่งเนี่ย มันจึงว่าเนามันละ โอ้อันน่ะโจไว้อันมันคีบโกยของไผของมันนะ
เออ
คีบเอา
เอาที่เธอคนหลวงเอาบ่าย
คีบโกโลเอาโกโลมาก่อน
จะเดี๋ยว
เอามันมั่งก่อน
แล้วมันนั่งก่อนจังคีบ
ภาพเครื่องบ่
เอาไว้ก่อน
เล็กคีบมันแห้งก่อนบ่
เออจะขี้บอกที่เธอคนหลวง
แห้งก่อนเออมันแห้งก่อนบ่มาท่าน
เออมันจะขึ้นเชื้อรา
มันจะขึ้นล่าเออจังไง
เชื้อราใส่กระปุก
ฮ้อนไปนี่มันแห้งแล้ว
หาตัวเลขบ่เดี๋ยวนี้
หาเบิดแล้ว
คืออีหยังอยู่เคนั่นน่ะ
ก็เลยหาตัวเลข
คืออีหยังก็คือ แม่
จ้องตัวเลขอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ไม่ได้เคี้ยวแล้ว
อุทิศเด้อวะ
มีจะบอก
แควเราแควเราเหลืออยู่สองเล่มแล้ว
บ่ ใส่วะ
บ่มันน้อยเขาอาจจะบ่เก็บก็ได้แม่จะอยู่ในขี้เถ้า
ยายบุญมีจะให้ใครก็ให้เด้อ พ่อเรียกให้ได้เด้อไป
นี่เด้นี่เด้อีหยังนี่
นั่นอหย่างนะเฮ้ย
ฟ้ามือจับเด้
แนวนี้ว่า
แก้ว
บ่แม่น
แม่นดี
แม่นอีหลีบ่แม่น
แม่นอยู่บ่
บ่
อันนี้ขี้ขมายังติดอยู่หั่นดิ
โอ้ย
ที่สมายังติด
หาเห็นเกิดเห็นหาเห็นเห็นเลือดแต่ว่าเราบ่ทันเราบ่มีหลายดอก
มีสองเล่มมีสองเล่ม
ได้ดอก
มันอยู่ในขี้เท้าค่ะเดี๋ยวนี้
แม่นอยู่
ที่เท้าพุ่นละ
เกิดว่ามันสิอยู่ในขี้เท่าก็ได้ก็ว่าน่ะ
โอ้ยบ่ได้เสื้อแว่นตามาเว้ยเนี่ยบ่เห็น
ต้องพิมพ์ไว้เพิ่นแล้ว
เนี่ยปลูกไปนะสิ
ใจมาอยู่แล้ว
ตั้งไว้
มาเทศมาดูสองเล่ม
เทียนไหมเทียนไหมไปถุงข้าวน่ะเออไปย่านน่ะ
เทศไม่มาสองเล่ม
แนวนั้น
โอ้สิบ่ให้ลูกจักอย่างนี่เนาะ ลูกหลายคนปานนี้
เพิ่นสิได้ใบบ่โคบเพิ่นยาเพิ่นบ่ได้ไปโคบ ซั่นน่าสิบ่ได้แถวเต็มอีกคือเก่าบ่ให้ดอก
หาเหี่ยว หาเหี่ยว
เราก็ยำมากอยู่
ไปย่าเดี๋ยวเฮาได้ล่ะ
เดี๋ยวจังได้ก็เอาโลดนี่นะกระดูกคนเดียวนี่ได้เบิดแล้วนี่
ใช่
ใหญ่เลยนะใหญ่กว่าแก้วอีก
เอาไปยังเล่มเดียวบ่
ไปย่าไปย่า
กับไฟกับไฟ
อหย่างอาทิตย์อันนี้อาทิตย์เนาะ เมียนเขียว
บ่บ่เหี่ยวบ่
ใหญ่ปานนี้บ่
โอ้ยเทียนก็อ่อนเบิด
ก็เป็น
อ่อนหลาย
น้ำสีสุกสับน้ำดีแซ่บนั่นสิ เรียง
โอ้สีฟ้ามีสีฟ้านำได้ยายนะ กระดูกเพิ่นน่ะมีสีชมพูนำให้ได้ฟังนี้
เออกระดูกมีสีฟ้าผม
สีฟ้าสีชมพู
ที่ที่สีส้มสีฟ้านี่ไงขึ้น
นี่น่ะแก้วเราบ่มีจักเล่ม
สองเล่มเลยอยู่
จักอยู่หมองเลย
เลยอยู่สอง
เดี๋ยวอยู่สองเล่ม
ยาวเด้
โอ้ยแม่เหรอโอ้ย
แก้วเนาะ
น้ำอยู่นะ